เป็นอะไรไปเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โจนาธานโหรอดพอดีเลย
เกือบไปแล้วนะเนี่ย
แต่ทำไมถึงใช้ไม่ได้กันล่ะ ไดโนไรเซอร์เสียอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ
ผงเรืองแสงนี่นะ
เพราะเจ้านี่เขาไปติดนี่เองอะ ตอนคนทรยศแห่งยุคจูราสสิก
ปะโถ่เลยเพราะพวกนายเลินเล่อถึงได้พลาดยังไงละมั้ง
ที่ทึมนะทั้งนั้นต่างหากนะจะบอกให้
ฉันไม่ชอบถูกท่านจากดูเพราะพวกนายแท้ๆเลยล่ะนะ
อะไรนะ
น่าจะบอกให้
ลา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  ลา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 กลับมาแล้วเหรอ แล้วไงเจอกรีนคอสโมสโตนหรือยังล่ะฮะ
เจอแล้วค่ะละมั้ง
จริงเหรอเอ้ยวิเศษเลยขอดูหน่อยขอดูหน่อยสิ
เออคือว่าเราถูกพวกมันแย่งไปอีกแล้วครับน่าจะบอกให้
ว่าไงนะ
ยังเอ๋ย
ไม่เป็นไรครับหรอกนะ
ครับ
พวกเราตั้งใจจะแย่งคืนมาพร้อมกับสีแดงล่ะนะ
อ๋อใช่ใช่ ว่าจะรอรวบเอามาทีเดียวถึงจะดูเป็นผู้ใหญ่นะคะละมั้ง
ถึงจะพูดแบบนั้น แต่ดันถูกแย่งไปซะแทนน่าจะบอกให้เย่
พวกแก ทำตัวให้มันเข้าท่าหน่อยได้ไหม
ค่ะคราวหน้าเราจะแย่งเอามาให้ได้ค่ะละมั้ง
ข้าไม่ยอมให้ทำพลาดอีกแล้วนะจะบอกให้ Black Cosmo Stone ที่เหลือชิ้นสุดท้าย ไม่ว่ายังไงก็จะให้ตกอยู่ในมือพวกเด็กนั่นไม่ได้นะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นครั้งหน้า
การจะเอาทั้ง Black และชิง Red กับ Green คืนมานั่นนะสำหรับพวกแกแล้วคงเป็นไปไม่ได้ละสินะ เฮ้อ ถ้างั้นข้าคงต้องใช้วิธีนั้นซะแล้วล่ะ
ตายตาย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่เลยนะ
ถ้าทางคุณจ้าเขาจะโกรธอะไรมานะคะ
ไม่ใช่แค่โกรธนะเนี่ยปริแตกปริแตกอะไรประมาณนี้เลยแหละค่ะ
อืม เพราะเรดาร์ที่พวกเราให้ไป หา Cosmo Stone ไม่เจอนั่นแหละนะ
ใช่แล้วล่ะถ้าไม่มีชิปตัวนี้ล่ะก็
ถ้าอย่างนั้นพวกริวตะอาจจะเจอก่อนแล้วก็ได้อะนะ
นั่นน่ะสิเพราะงั้นพวกคุณจ๊ะก็เลยร้อนรน
มารุมุ ลูกต้องกำลังไล่ตามเรามาแน่ๆเลยนะคะ
อืมนั่นสินะ
พวกลูกๆกำลังพยายามกันอยู่แท้ๆพวกเราจะมานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกนะ เราจะต้องไปจัดการพวกมันให้เละไปเลยดีกว่าน่ะนะนะนะพ่อนะ
นั่นสินะ
ดีละคราวหน้าเราจะหนีไปให้ได้
โอ้
แม่ น่าตื่นเต้นจริง
ๆใช่แล้วต้องทำให้ได้นะ
โนพิส คนที่ประมาทไม่ได้เลยจริงๆ
ได้น้องเขียวมาด้วยละเนี่ยยอดมากทำได้ดีมากโซกูด
พวกเราเหนื่อยนั่นเนี่ย
แต่เราก็ได้มาสองชิ้นแล้วล่ะนะดูสิ
นี่ เจ้านี่อาจจะมีพลังแบบอื่นอยู่ก็ได้นะ
แล้วชิ้นสีแดงเป็นยังไงบ้างอะรู้อะไรบ้างหรือยังอะ
ก็นิดหน่อย ในลูกแก้วลูกเล็กๆนี่ มีพลังที่มหาศาลถูกผนึกเอาไว้อยู่ ฉันจะใช้บัญชาอาณาจักรไดโนเสาร์ได้ยังไงกันหนอ
ด็อกเตอร์อย่าฝืนกันไปเลยนะคะ
ใช่แล้วครับเกิดร่างกายเป็นอะไรขึ้นมามันจะลำบากครับ
พวกเราขาดด็อกเตอร์ไม่ได้นะครับ
เอ๊ะนี่นี่พูดพูดอะไรเนี่ย
คือว่าพวกเราคิดว่าโชคดีมากเลยที่ได้มาเจอด็อกเตอร์นะคะ
ตอนนี้เดินทางด้วยกันก็มีความสุขแล้วล่ะครับ
พวกเราอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์กับด็อกเตอร์นะครับ
ชวนขนลุกชะมัดเลยแกกับการวิจัยของฉันน่ะนี่ไปนี่ โอ้ยบ้าต้องวิจัยต้องวิจัยต่อ
แหมด็อกเตอร์นี่ก็ขี้อายจังเลยเนอะโอ๊ยเจ็บจังเลย
เอาไงต่อดีคอสโมสโตนสองชิ้น
คราวนี้พวกซันจากจะต้องร้อนรนแน่ๆเลยอะ ถ้าใช้เป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนตัวพวกมันต้องเห็นด้วยอย่างแน่นอนเลย
นั่นสินะเรามีตั้งสองชิ้นนี่นา
ยังมีคอสโมสโตนอีกชิ้นหนึ่งที่ยังหาไม่เจอ ถึงจะให้สองชิ้นนี้ไปก็ยังไม่ครบเจ็ดชิ้นอยู่ดีอะนะ อาจจะต้องวัดดวงกันหน่อยจะลองไหมล่ะ
อืมแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าจะช่วยพวกคุณพ่อนะก็มีแค่วิธีนี้เท่านั้นแหละ
จริงด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะคอสโมสโตนชิ้นสุดท้ายพวกเราจะต้องเอามาให้ได้เลยละนะ
อืม
มันจะยอมคืนพวกคุณพ่อทุกคนหรือเปล่านะ
เรื่องนั้นก็ไม่รู้สิ
จะขาดไม่ได้แม้แต่คนเดียวนะไม่ได้เด็ดขาด
ใช่แล้ว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเราอุตส่าห์ได้คอสโมสโตนมานะจะส่งให้มันไปอย่างนั้นเหรอ
น่าเสียดายนะครับ
ผลที่ได้มันมาไม่ใช่พวกนายนะพวกเราต่างหากเอ้า
เอ้า
โจนาธาน ติดต่อกับพวกซันจากได้หรือเปล่า ถึงจะระบุตำแหน่งไม่ได้แต่ ที พี เอส มีปฏิกิริยาของพวกคุณพ่ออยู่ นี่พอจะใช้ได้หรือเปล่าอะ
จะลองดูนะครับ
หาพวกเด็กนั่นติดต่อมาเหรอ
พวกมันบอกว่ายังไงก็จะคุยกับท่านจากให้ได้ละมั้ง
อ๋อเหรอได้สิ
เดี๋ยวท่านจากบอสของพวกเราจะมาคุยกับพวกแกล่ะนะ
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
บอสเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ
นี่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 ไม่ได้นะบรอนโตจังแหมข้านี่แหละจาก ยินดีที่ได้รู้จัก
เป็นสัตว์ประหลาดจริงๆด้วย
แหมเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักกว่าที่คิดนะเนี่ยขอบคุณที่ดูแลเด็กๆของข้ามาตลอดนะ
พวกคุณน่ะต้องการเรดและกรีนคอสโมสโตนที่อยู่กับพวกเราใช่ไหมล่ะ
อืมต้องการสิ หรือว่าจะให้ข้า แหมจริงเหรอ
อืมแต่เพื่อแลกเปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนข้ารู้แล้วไม่ได้ให้เฉยๆละสินะ สิ่งที่พวกเจ้าอยากได้เป็นการแลกเปลี่ยนล่ะดวงใจของข้าเหรอ
ล้อเล่นแค่หน้าตาจะได้ไหมเนี่ยอุ้ยคุณลุง
อุ้ยแรงมากคำที่ข้าไม่อยากได้ยินเลยเออ
เราอยากให้ปล่อยตัวพ่อแม่ของพวกเรา คุณคงรู้อยู่แล้วล่ะสิ
แหมงั้นแลกกับเรดบวกกรีนและก็เจ้า ว่ายังไงล่ะฮะ
เออ
อืมใช่เจ้านั่นแหละ
อย่ามาล้อเล่นนะตะแก
จี๊ดมาก เข้าใจแล้วงั้นเรามาเข้าเรื่องธุรกิจกันดีกว่า ข้าจะลองคิดตามข้อเสนอของพวกเจ้าดูก็ได้
จริงเหรอ
เพราะยังไงสำหรับพวกเราแล้วก็เป็นสัมภาระดีๆนั่นแหละ
ทำไมต้องพาพวกคุณพ่อไปด้วยอะ
คือว่าคนที่จำเป็นสำหรับพวกเราก็แค่นักวิทยาศาสตร์สองคนนั้นเท่านั้นนะแต่ไม่รู้ทำไมมีของแถมติดมาด้วยนะ
อุ้ยน้อย
แต่ข้าหมดธุระกับทุกคนแล้วไม่ต้องการอีกแล้ว
งั้นก็รีบคืนมาซะสิ
งั้นก็มาแลกกันเลยตอนนี้แกอยู่ที่ไหนอะ จะให้เราเอาคอสโมสโตนไปที่ไหนกันอะ
นั่นสินะถึงไม่ตั้งใจจะเอามาให้ก็เถอะ
เอ๊ะ
อะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย
เราถูกใครบางคนโจมตีครับ
โจมตีเหรอ
ข้ามารับแล้วไม่สิมาชิงไปต่างหาก
ทำไมไม่ตอบโต้ไปล่ะ
แบ็คแกลนไม่มีอาวุธติดสักหน่อยอะ
โจนาธานหนีไปที่อื่นไม่ได้เหรอ
จะจะลองดูครับ
ทุกคนไม่เป็นไรนะ
เออไม่เท่าไรอะ
เอ้ยตกใจหมดเลย
โจนาธานพวกมันล่ะ
เลยไปแล้วครับ
เออที่นี่ที่ไหนกันน่ะ
ถ้าเครื่องคำนวณถูกต้อง น่าจะเป็นยุคจูราสสิกครับ
อ๋อดูสิดูสินั่นหยางชวนโนโซรัสนี่นะ
ทางนั้นชูโนซอรัสกับตัวจิงโกซอรัสน่ะ
มีซาโรฟากาแน็กซ์ด้วย
ยุคจูราสสิกจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ มาถึงยุคจูราสสิกได้ก็ดีอยู่แต่เจ้านั่นไม่ได้คิดจะต่อรองกับเราแต่แรกแล้วสินะ
เออเออ
คิดว่าเป็นโอกาสดีแล้วเชียว
พลาดท่าจนได้นะ
ให้โจนาธานช่วยซ่อมดีกว่านะครับเอ๊ะ อะไรอ่ะ
โอ้ยเฉียว
เครื่องบินของซันจากนี่
โนพิส
ยังมีชีวิตอยู่เหรอ โนพิส
เจ้าคนทรยศ
ด็อกเตอร์คะใจเย็นๆค่ะด็อกเตอร์ใจเย็นๆ
โกรธก็เอาไว้ที่หลังเถอะค่ะโนพิสได้รับความบาดเจ็บมากเลยนะคะ ให้เขาพักสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ด็อกเตอร์ ขอโทษครับ
คิดว่าขอโทษแล้วจะหายอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยกโทษให้แกแน่ เจ้านี่มันตัวอะไรเนี่ยฮะ
คล้ายๆกับผู้ช่วยของผมนะครับ ผมสร้างมันขึ้นมา
โอ้ยโอ้โห บองแบว น่ารักอะไรอย่างนี้เจ้าหนูน้อย
ถ้าไม่รังเกียจช่วยเล่นกับเขาทีนะครับ
จริงเหรอ ดีละงั้นเรามาเล่นกันเถอะ
เดี๋ยวสินี่นายรู้ว่าด็อกเตอร์หลงไหลลูกไดโนเสาร์ก็เลยมาแผนนี้เหรอ
เราไม่ถูกหลอกแน่
ยังไม่ลืมนะว่านายทำอะไรกับเราเอาไว้บ้างนะ พวกนายอาจจะไม่เชื่อนะ แต่ฉันน่ะสำนึกผิดแล้ว เรื่องตอนนั้นฉันเสียใจ
ใครจะเชื่อนายกันเล่า
ใช่แล้ว
จริงด้วย
โนพิสทำไมนายถึงนั่งเครื่องบินของซันจากกันล่ะ
อ๋อจริงด้วยสิ
ฉันหนีจากพวกจากมาน่ะ
เอ๊ะ
จากตอนนั้น รู้สึกว่าฉันจะล่องลอยอยู่ในมิติเวลา มารู้สึกตัวอีกทีก็ถูกพวกจากช่วยเอาไว้ พอจากรู้ว่าฉันมีความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์และการ์ดไดโนเสาร์ ก็คิดจะใช้ประโยชน์จากฉัน ตอนแรกฉันก็ช่วยงานตามที่พวกมันบอกนะ แต่มันก็ค่อยน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆพวกมันกำลังคิดเรื่องที่ชั่วร้ายมากอยู่
เรื่องชั่วร้ายแบบไหนเหรอ
พวกมันน่ะ คิดจะใช้พลังของคอสโมสโตนเพื่อครอบครองทั้งจักรวาลน่ะ
ฮะ ครอบครองทั้งจักรวาลเหรอ
เอ้ยไม่มั้งไม่น่าเชื่อ เรื่องแบบนั้นน่ะจะไปทำได้ยังไงกันเล่า
พลังของคอสโมสโตนพวกเธอเองก็น่าจะรู้ดีนี่ แค่ชิ้นเดียวก็มีพลังที่มหาศาลมาก
มันก็จริงอะ
แผ่นหินที่พวกเธอมีอยู่กับคอสโมสโตน ก็มีพลังที่มหาศาลพอๆกันเหมือนกับของสิ่งเดียวกัน
เหมือนกับแผ่นหิน
ถ้าแผ่นหินคือพลังด้านบวก คอสโมสโตนก็คือพลังด้านลบ ตอนที่เกิดบิ๊กแบงครั้งกำเนิดโลกสองสิ่งนี้ได้ถือกำเนิดขึ้น และสองสิ่งนั้นก็รวมอยู่ในโลกและดาวเคราะห์ที่พุ่งชนเมื่อยุคครีเทเชียสช่วงหลังด้วย พวกจาค้นคว้าอักขระมากมายและไล่ตามคอสโมสโตนมา จนถูกแรงปะทะของดาวเคราะห์ดูดจนกระเด็นเข้าไปในมิติเวลา และพวกจาก็เลยเก็บฉันได้ ฉันคงจะร่วมมือกับพวกมันมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ฉันอาศัยจังหวะที่มันชุลมุนกับพวกเธอหลบหนีออกมา แต่เพราะฉันเคลื่อนที่ผ่านมิติเวลากระทันหันเลยได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วพ่อแม่ของพวกเราปลอดภัยดีหรือเปล่าอ่ะ
อืม ปลอดภัยดี
เราอยู่นี่สักพักก่อนแล้วกัน
เราขอให้คุณทารุบอลช่วยยกอาหารมาให้แล้วล่ะค่ะ
แต่พวกเราเนี่ยยังไม่เชื่อใจนายหรอกนะขอโทษทีล่ะ พวกเราเนี่ยขอล็อกประตูห้องด้วยกันแล้วกัน ไปละ
ป้มแปะอ่ะหนูน้อยเลิกเล่นซ่อนแอบได้แล้วไปเล่นข้างนอกกันดีกว่าเจ้าหนูอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
เจ้าโนพิสมันต้องคิดหนีแน่ๆเลย
พวกเราจะต้องเฝ้านะครับ
เหรอ
ขอบใจมาก
โนพิสถึงหมอนั่นจะเชื่อไม่ได้แต่เรื่องคอสโมสโตนกับซันจากที่เขาเล่า ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะ
นั่นสิฉันก็รู้สึกอย่างนั้น
โจนาธานเป็นไงบ้างซ่อมได้มะ
ครับอีกไม่นานครับ
ฝากด้วยนะ
ปะระปะระ
ทุกคนดูสนุกมากเลยนะ
ก็ยุคจูราสสิกนี่นา
เหมือนกับได้กลับมาบ้านเกิดนั่นแหละนะ
เออนี่งั้นพวกเราไปเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ดีเลย
อืม
จะดูน้อยไปอยู่ไหนนี่ ที่นี่เหรอที่นี่เหรอเออไม่เจอนี่นะ เฮ้ย โนพิสแกกำลังทำอะไร ฮะแกมาที่นี่เพื่อขโมยมันสินนะฮะ ฉันไม่ให้แกหรอก อะไรกันเนี่ย
ผู้ช่วยของผมเองครับเมื่อกี้ผมจะให้ด็อกเตอร์เล่นอยู่เลย
ฮะ
โอ้ขอโทษนะครับ ผมได้ Cosmo Stone มาแล้ว
นี่แกคิดจะทำอะไร
ฮึบอึบเอ้ย ฮะ ฮะ นั่นมัน โนพิส
แย่แล้วโนพิสเอา Cosmo Stone ไปแล้วมันเอาไปแล้ว
Cosmo Stone เหรอ
อุ้ยหน่อยใครจะยอมให้เอาไปกันเล่าเฮ้ย เฮ้ยเจ้านี่อีกแล้ว
คราวนี้ฉันไม่โดนเล่นงานง่ายๆแน่
Dino Slash Element Booster Dino Tech on
ยังเจ๋งกว่านี้ได้อีก Magma Blaster
ระบุช่วยทีนะ อีโก้ไรดิน
ลองอีกครั้งล่ะนะ Magma Blaster
เฮ้ย เฮ้ย
รีบพาโนพีสกลับมาได้แล้ว
ค่ะละมั้ง
ไฟไหม้
แบล็กแลนด์นี่นะ
จะลองซูมเข้าไปอีกนะครับ
พวกไดโนเสาร์ทำอะไรขนาดนี้เนี่ยอ๋อริวตะ
มารุโม
เร็กซ์
นี่พวกพ่ออยู่ที่นี่ เอ๊ะคงจะไม่ได้ยินสินะเนี่ย
อยู่ใกล้แค่นี้แท้ๆน่ะ
อย่าให้โนพิสหนีไปได้เอา Cosmo Stone กลับคืนมา ว้าย ว้ายแบบนี้ทนไม่ไหวแน่
ทุกคนรีบกลับมาที่แบ็คแกรนก่อนดีกว่าครับ
รับทราบ ริวตะ
มารุโม
เร็กซ์
เราต้องได้เจอเขาแน่ อีกไม่นานต้องได้เจอแน่
พิซซ่ามาแล้วครับ กินข้าวกลางวันกันเถอะอืม กินแล้วนะครับ
พิซซ่าในยุคนี้อร่อยที่สุดเลยเนาะ
พูดถูกเลย
เฮ้ยเกือบไปแล้วสิ
ขอบใจมากนะโจนาธาน
การติดต่อข้ามมิติเวลาครับ
ทางนี้ดีแหละตอบด้วย
อ่ะพี่นี่นา
เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
ทำไมเหรอครับคุณลีอัสเราไม่ได้ยินเลยอ่ะ คุณลีอัส